ตื่นได้แล้ว สายแล้วนะ
เธออย่าเสียงดังสิง่วงอยู่นะ
ลู่เฉินของพวกเธอมารับไปเข้าเรียนแล้ว
<laughs> ฉันมีบินรอบตอนเที่ยงเธอให้ฉันนอนถึง8 โมงเธอ
จะโกหกเธอทำไมลู่เฉินซื้อของว่างตอนเช้ามาแล้ว
ไง
ซื้อให้เธอ
โอ้
ร้านที่คุณน้าเปิดตรงประตูโรงเรียนเมื่อก่อน รสชาติเดิม
โอ้ยังร้อนอยู่เลยอ่ะ นายกินได้ยัง
กินที่อู่ซ่อมรถแล้ว ระหว่างทางกินไม่ทัน ฉันต้องกลับไปที่หน่วย ภารกิจลับ 2-3 วันนี้เล่นโทรศัพท์ไม่ได้
อืม
ลักษณะงานของฉันค่อนข้างพิเศษ มักจะหาตัวคนไม่เจอ และอธิบายไม่ได้ เลยมาบอกเธอก่อน จะได้ไม่คิดมาก
อืม
งั้นฉันไปก่อนนะ
อืม <chuckles> ยังไม่ไปอีก
กลับมาครั้งนี้ค่อนข้างยุ่งมาก รอเธอกลับมา แล้วค่อยคุยกัน
คุยอะไรเหรอ
งานของเธอ งานของฉัน สภาพพื้นฐานครอบครัวฉัน แล้วก็การย้ายกลับมาครั้งนี้ สภาพเงินเดือนและทรัพย์สินส่วนตัวของฉัน ก่อนหน้านี้ตอนเรียนก็ไม่ค่อยได้บอกด้านนี้กับเธอ เลยคิดว่าครั้งนี้จะบอก
คิดให้รอบคอบพูดให้ชัด แน่นอนว่าถ้าพวกเธออยากแค่คบหากันนั่นไม่จำเป็นต้องพูด รักษาความรู้สึกลึกลับซับซ้อนหน่อยก็ดี
นายไปทำงานเถอะฉันกินเสร็จก็จะไป
ได้ ไว้ค่อยว่ากัน
อืม
ฉันไปก่อน
พ่อเธอรู้ไหมว่าเขากลับมา
ไม่อยากบอก
หงรุ่นเฉิงหัว
ฉันนึกว่าเธอจะไปรอที่สนามบินเลย
เห็นว่ายังมีเวลาเลยมาประชุม weekly ก่อน
อืม
นี่สองคนเลยมาคุยเรื่องโครงการช่วงนี้ของพวกเธอหน่อย สรุปประชุม weekly หน่อย เธอพูดก่อนเลย
งั้นพูดเรียงเลยนะคะ
ได้
พวกเขายืนกรานว่าการประชุมผู้ถือหุ้นต้องมีตั๋วสิทธิยับยั้ง ฉันบอกไปว่าเรื่องนี้ฉันตัดสินใจไม่ได้ ต้องรอบอสของสองฝั่งคุยกัน
เธอนัดเวลาประชุมทางโทรศัพท์ของประธานอู รอเลขายืนยันและส่งอีเมลบอกฝ่ายนั้นซีซีให้ฉันกับเขาด้วย
อืม แล้วก็พวกเขาคิดว่าหุ้นขั้นต่ำ 13% ต่ำเกินไป ขอเพิ่มทุนในสัดส่วนเท่ากันค่ะ
โถเอ้ย ปัญหานี้ติดพันมา2 สัปดาห์แล้วนะ เอางี้ ลบข้อที่เพิ่มทุนไม่ได้ในสัญญาออก บีบพวกเขาต่อไป
ค่ะ
ขั้นต่ำที่ฉันให้เธอ คือสามารถเพิ่มข้อกำหนดเงินทุนในสัญญาได้ แต่กำหนดข้อตกลงตายตัวไม่ได้ เหมือนอัตราส่วนที่เท่ากัน เรื่องแบบนี้ให้ระบุในสัญญาไม่ได้
อืม
จำไว้ ขั้นต่ำคืออย่างน้อยต้องยื้อให้ได้มากกว่า3 รอบถึงจะโชว์ออกมาได้
โอเคค่ะ
ฉันจะสอนให้ ทุกครั้งที่ยื้อต่อไปไม่ไหวแล้วก็บอกว่า ฉันตัดสินใจเองไม่ได้ รอฉันถามบอสก่อน จากนั้นวันถัดไปค่อยตอบ จัดการไม่ได้ก็พูดว่า <laughs> บอสของฉันรับมือด้วยยากมาก พูดด้วยค่อนข้างยาก ฉันจะพยายามคุยอีกก็แล้วกัน
ใช่ใช่ใช่โยนทั้งหมดมาให้ฉัน บอสเป็นเกราะกำบังให้พวกเธอ วางใจได้ นินทาฉันลับหลังนิดหน่อย ฉันไม่เก็บมาใส่ใจแล้ว